สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ สำหรับHONGFEIนะครับ ช่องสาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปรู้จักกับพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ พืชชนิดนี้นะครับ มีหนามนะครับ แล้วก็มีกลิ่นฉุนนะครับ ทั่วแถบทั่วทุกภาคนะครับ เขาจะนิยมเอาไปกินกับป่นนะครับ ไปกินกับป่นกับลาบนะครับ และก็ใส่ ต้มยำปลาช่อนนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันครับ ไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยครับ <coughs> รู้ไหมครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือผักปู่ย่านะครับ ย้ำนะครับว่าคือผักปู่ย่านะครับ มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะใบของเขานะครับ จะคล้ายกันนะครับ กับใบกระถินนะครับ เหมือนใบต้นกระถิน และใบไมยราบนะครับ จะคล้ายกันนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ใบเขาจะแตกแฉกออกอย่างนี้นะครับ จะมีใบเล็กๆนะครับ แตกแฉกอย่างนี้ มาดูก้านของเขากันบ้างครับทีนี้ ก้านของเขานะครับ จะมีสีแดงลักษณะนี้นะครับ จะออกสีแดงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีหนามตามต้นนะครับ หรือตามก้านนะครับ ก้านใบนะครับ ตรงช่อใบแยกออกจากกันนะครับสองทางนะครับ จะมีหนามออกตรงกลางเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้จะมีหนามนะครับ หนามของเขาจะออกลักษณะนี้นะครับ ต้นนี้กินได้นะครับ จะมี รสเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ส่วนยอดของเขานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีหนามเลยนะครับ อันนี้นะครับ ดูก็น่ากลัวนะครับ ดูอีกอย่างหนึ่งก็สวยนะครับ แต่มาดูอีกอย่างหนึ่งก็น่ากลัวนะครับนะครับ มีหนามยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ ยอดอ่อนของเขาอร่อยมากนะครับ จะมีรสเปรี้ยวฝาดนะครับ หอมนะครับสำหรับกินกับลาบโดยเฉพาะเลยนะครับ คนอีสานนะครับส่วนใหญ่นะครับจะนิยมนะครับนำมารับประทานกับแจ่วนะครับ ลวกผัก ปู่ย่าเนี่ยนะครับ จับแจ่วกับลาบนะครับ กับป่นปลานะครับ แจ่วปลาก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับดูง่ายมากนะครับ ไปดูลักษณะผลของเขากันบ้างครับ ผลของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะครับ <laughs> เพราะผมเปรียบไม่ได้นะครับ เอา ให้ภาพบรรยายเองนะครับ ให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ ผลของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ดูง่ายมากนะครับ จะมีขนขึ้นตามผลนะครับ แล้วก็จะมีรูปลักษณ์ลักษณะนี้นะครับ นี่คือผลของต้นปู่ย่านะครับ หรือผักปู่ย่าก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ <laughs> จะมีลักษณะนี้เลยนะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับ มาดูดอกของเขากันบ้างครับ ทีนี้ดอก ของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ จะสีเหลืองสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้องดูชัดๆเลยนะครับ ดอกของเขาจะสีเหลืองนะครับ คล้ายกันกับดอกคูณนะครับ เหมือนต้นคูณเลยนะครับ ไม่มีผิดนะครับ ดูแล้วก็คล้ายกันเหมือนจริงๆครับ แต่จะมีหนามรอบดอกของเขานะครับ รอบดอกและมีขนรอบดอกนะครับ อันนี้ให้พี่น้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เวลาไปเก็บ มากินหรือมาลวกกินกับแจ่วนะครับ ให้ระวังหนามของเขาทิ่มเอาเลยนะครับ นี่นะครับหนามของเขาจะขึ้นตามยอดอย่างนี้นะครับ และก็จะมีขนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับคือลักษณะดอกของเขานะครับ ข้างในดอกนะครับ ข้างในดอกนะครับจะมีลักษณะนี้นะครับ จะมีเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ ดูสวยงามมากจริงๆนะครับ ให้พี่น้อง ใช้ภาพบรรยายเองเลยนะครับ ว่ามีลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับ มาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับ ทีนี้นะครับ สรรพคุณทางยามีนะครับสรรพคุณทางยามีเยอะมากเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ลำต้นของ ผักปู่ย่านะครับ มีสรรพคุณแก้ไอขับเสมหะนะครับ และรวมถึงนะครับนำมาต้มอาบนะครับ แก้คันคายหรือระคายเคืองผิวหนังได้นะครับ ส่วนใบของผักหนามนะครับ มีฤทธิ์นะครับ ช่วยแก้เจ็บท้องนะครับ ใครที่มีอาการเจ็บท้องนะครับ รับประทานใบของเขานะครับ หรือมาต้มน้ำดื่ม จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บท้องได้ด้วยนะครับ อันนี้ในกรณีใบของเขานะครับ ส่วนมากใบ รากของเขานะครับ คนสมัยก่อนนะครับ จะนิยมนะครับนำมาต้มให้เด็กแรกเกิดอาบนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าช่วยอะไรได้บ้างนะครับ แต่คนสมัยก่อนจะนิยมนำมาต้มให้เด็ก แรกเกิดอาบนะครับ น้ำ ของรากเขานะครับ ส่วนเหง้าของต้นปู่ย่านะครับ ใช้ต้มน้ำ อาบนะครับ ช่วยแก้คันได้นะครับ หรือต้มน้ำดื่มนะครับ แก้ขับปัสสาวะนะครับ ใครที่ปัสสาวะขัดนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ จะช่วยในเรื่องขับปัสสาวะด้วยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผักปู่ย่านะครับ อันนี้คือส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมมาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับ ว่ามีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับ ต้นผักปู่ย่านะครับ มีสรรพคุณทางยาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ผม ก็มาแนะนำมานำเสนอให้พี่น้องได้ รู้จักนะครับ ว่าต้นผักปู่ย่ามีลักษณะต้นยังไงและดอกใบ รวมถึง ทั้งผลของเขานะครับว่ามีลักษณะไหนกันบ้างกันนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมี ประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ในภายภาคหน้านะครับ ขอบคุณครับ